สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราก็จะพาทุกคนไปไขความสนามบินแล้วก็ไปไปพาไปบักหมวกใหม่นะคะชั้นสามชั้นสี่นะสนามบินสามชั้นสี่ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนไปดูด้วยนะคะอ่ะพร้อมแล้วอ่ะมา อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องบินนะคะถ้าใครยังไม่รู้ก็ ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่ามันต้องถัดมาจากตรงนี้เนาะเออปกติพอมันมาเลื่อนมาตรงนี้แล้วใช่ไหมมันจะเจอกับฝั่งนั้นอะแต่เออเนี่ยจะเจอแบบนี้เลยแต่ว่าทีนี้ สนามบินอัปเดตใหม่ก็ต้องให้ที่แทน สนามบินนะคะเพื่อความสิริมงคลฮะจริงเหรอ เออ ต้องมีที่ให้นะคะให้ขึ้นมาเปิดมานะคะก็ มาที่ชั้นสอง อ่านี่นะคะแล้วก็เอาตัวคนออกมาบอกแล้วบอกแล้วว่าเรียวๆเลยค่ะจากคลิปที่แล้วก็เรียวจริงๆอ่ะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นสามกันเลย รอนะคะ ให้แต่รอ เข้าถึงเรื่อยเข้าเรื่อย อืมมาแล้ว นี่ทุกคนเห็นปุ่มแดงๆปะ เราสามารถกดให้มันกลับมาได้เลยค่ะนี่ กดแล้วมันก็จะกลับมา อย่างนี้ค่ะกลับไปกลับมา ประมาณนี้โอเคดูกระเป๋า ท่องเที่ยวของทุกคน <coughs> ดีกว่าผมไม่ได้เอาอะไรมาผมเอาแค่เอิมอะไรวะไม่รู้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าครับพวกเราว้ามีพาสปงพาสปอร์ตบัตรเครื่องบินด้วยแล้วก็มีผ้าขนหนูเนาะ มา อ๋อ หัวผู้หญิงคนนี้เขาจะไปนู่นนะคะแต่เรากดถอยหลังจนเขามาถึงนี่ โอเค ดูผู้หญิงท่านนี้ดีกว่าว่าพกอะไรมาบ้าง อุ้ย นี่นะคะ อุ้ยมันจะเหมือนจะมีเป็นกระป๋องนมนะคะแต่ไม่มีขวดนมเนาะ มีพาสปงพาสปอร์ตไปตั๋วเครื่องบินก็คือสองอันหมดเลยแล้วก็อันนี้เป็น หนังสือท่องเที่ยวแล้วก็มีผ้าขนหนูด้วยเช็ดไว้เช็ดหน้านะโอ้เขาเตรียมพร้อมสุดๆก็คือแบบว่าเผื่อไม่รู้ว่าเอออยากไปที่ไหนดีที่ไหนน่าน่าไปนะเออ แล้วก็ทำการทำเรียบร้อยค่ะ โอเคเด็กไปแล้ว เอาโทรศัพท์มาเล่นเซ โทรศัพท์อยู่ใส ช่างมันเถอะ ทุกคนเห็นด้านด้านนอกกระจกปะมันจะเป็นเครื่องบินนะคะทุกคน เครื่องบินก็ขี่หนีไปแล้วค่ะ นี่มาคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะว่าเขาจะฉันไม่ได้เตรียมอะไรมา อ่าแล้วขึ้นได้ไงอ๋อมีโทรศัพท์ด้วยว้าวทุกคนสีโทรศัพท์ก็สวยอยู่นะ สีสันสดใสเออทุกคนอยากจะบอกนะก็คือถ้าใครอยากแบบว่ามาหาโทรศัพท์โทรศัพท์อย่างเงี้ยแนะนำเครื่องบิน ก็โรงเรียน มีมีหมดเลย แล้วก็จะมีผ้าเช็ดหน้าด้วยนะคะที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะ ที่มีผ้าเช็ดหน้านะทุกคน อ่า น้องผู้หญิงคนนี้เข้ามาถึงแล้ว ว้าวทุกคนแอร์โฮสเตสนี่นะดูการแต่งตัวของเขาสิฟ้าชื่อฟ้าแน่ๆเลยอะว้ายตายแล้ว เขาถือคูปองกาแฟอยู่นะคะแล้วก็ถือไปเลย รู้ยังว่าฉันชื่อฟ้าเนี่ยรู้สิคะ โอเค ไปชั้นสอง <laughs> มันต้องลงไปชั้นสองนะคะ นี่ลงมาแล้ว แล้วก็มาทางซ้ายเลย เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะคะแล้วก็เข้าไปได้มันไม่ได้ตันนะมันแค่ทางตัน มันไปต่อได้ นี่นะคะ แล้วก็ให้พี่เขาออกมาเลย แล้วก็ถืออันนี้ไปให้เขาเขาก็จะตรวจสอบนะคะเขาก็จะให้กาแฟกับเรามา แล้วก็เอาไปให้พี่ฟ้าค่ะ ไปเลย let's go let's go แล้วไงทำไมอ่ะมันไม่ขึ้นลิฟต์เลย โอเค let's go เลย เลยเลยเลย อ๋อเรามาเอากระเป๋านะคะ คือจำไม่ได้แล้วตัวเองไปทำอะไร แล้วก็ไปเลยต้องเอากระเป๋าใหญ่ๆนะคะเพราะว่าพกของ นี่นะคะมาถึงแล้ว แล้วก็มาทางนี้เลย มากระเป๋าคนอื่นทำไมอ่ะ แล้วก็ไปรู้สึกว่าจะมีแอนิเมชันมาด้วยนะคะก็คือแอนิเมชันแรกนะคะ อืม คิดคิดก่อนคิดก่อนแล้วก็แบบเย้ฉันจะได้ไปเครื่องบินแล้วเอ้ยฉันจะได้ขึ้นเครื่องบินแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะเออ ก็แบบอืมทักทายก็กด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  มั้งนะ ที่เอากระเป๋าเว้ย เจ้าคุณ ก็แตะเลยนะคะกระโดดไปโน่นเลยเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นเครื่องบินของ ชั้นสามนะคะ เอาใส่กระเป๋าไม่จาก เอามาทำไม เอามาทำเพื่อ แต่ว่าคลิปนี้หนูบอกเลยหนูลืมความลับไปหนึ่งความลับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันสั้นๆ คลิปหน้าก็แบบว่า ทำละครอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ เดี๋ยวพามาบอกด้วยมันมีความลับอะไรอีกอย่างหนึ่งหนูลืมบอกไป แต่คลิปหน้าหนูมาสรุปหนูพากย์เสียงเอา ขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกก็เพราะว่าเสียงมันไม่ดีไงทุกคนใช่ปะ และก็คือกินข้าวได้ด้วยเออช่างมันเถอะเรียวๆนะคะเรียวๆของแท้ เอาเราทำอะไรครับที่นี่ยังไม่เปิดให้ใช้บริการนะครับอ้าวตายหาแล้ว <laughs> ทุกคนทุกคนก็จะบอกทุกคนหนูก็หนูก็จะบอกกันนะคะว่า หนูจะทำแบบว่าแนวอะไรไม่รู้ไม่บอกหรอก เราเล่น หนูบอกเองแล้วก็ทุกคนเห็นตรงนั้นปะเดี๋ยวจะวงให้นะคะเหมือนจะเป็นรูปแท็กซี่ไงก็ไม่รู้นะคะหรือว่าจะพาเราไปด้านล่างไปถนนถนนอะไรแบบนี้ก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนรูปบ้านนะคะหรือว่าแท็กซี่จะส่งเราไปถึงบ้านกันแน่ ก็ประมาณนั้นนะคืออืม หนูคิดได้อีกอย่างก็คือแบบว่า เราอะบ้านเราอะมีแท็กซี่ใช่ไหมแล้วเราก็แบบ เวลาเราอยากมาเครื่องบินใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องอันนี้วาร์ปมาก็ขึ้นแท็กซี่แล้วก็ขึ้นมาเครื่องบินได้เลยแล้วเราก็โผล่มาที่ชั้นสี่นะเออมหัศจรรย์มากๆ โอเคตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนขนมเนาะ แล้วก็เดินไปเลยจ้ะนี่มาทางนี้ทางนี้ นี่ อันนี้แหละ เอาคุณออกไปให้หมด ตรงนี้ก็คือ ทาง ลานเดินเดินลานแห่ ทุกคน ไม่ได้แอมชั่นเลยแบบอืมอันไหนของฉันว่าอยู่ไหนว่า แบบอืม อ่า อันนี้ไงของฉันของฉันของที่นอนของฉัน ก็อืมอันไหนว่าเฮ้ยยังไม่มาเหรอ ที่เก็บหาวนะ แบบอืม อยู่ไหนวะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วทุกคนเห็นกระดานข้างบนเปล่าคะ เห็นไหมคะ เห็นหรือเปล่าโห พกกีตาร์เลยเหรอ ทุกคนเห็นอะไรด้านบนไหม ถ้ามันจะมีเครื่องบินบอลลูน แล้วก็จรวดนะคะ นั่นแหละเราสามารถเปลี่ยนได้นะก็ต้องแบบว่า อาจจะแต่ไม่ทันสมัยไปยันทันใหม่นะคะมาเริ่มกันเลย ทำตามหนูได้เลยนะคะ เอ๊ะ ถูกแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนทำไมก่อน โอเคเสร็จแล้วเราคนเห็นลานตรงนี้ไหมอย่างนี้เราคนไม่แก้มันโผล่มา แต่จนแตน คนหายค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วค่ะชั้นของชั้นสี่นะคะเป็นสีฟ้าฟ้า แล้วก็ไปกันที่ชั้นสองกันเลยดีกว่าเนาะ ไปกดไปสิกดไปสิเออ เมื่อกี้คลิป ปิดไปนิดหน่อยค่ะแต่ก็ต้องขออัพพุยนะคะ เรามาทางนี้เลย ทุกคนก็ต้องกดไปที่เคาน์เตอร์ของไว้ผู้หญิงคนนี้เลย กดไปที่เคาน์เตอร์นี่ มันก็จะโผล่มาแบบนี้ ต้องกดที่เคาน์เตอร์นะคะนี่ย้ำนะคะว่าต้องกดที่เคาน์เตอร์ อันนี้คนนี้ก็ไปที่เดิมกลับไป กลับอ้าว กลับเออ นี่ค่ะเลยมีบอกคนว่า พ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนเนี่ยชอบอะไรชอบกินอะไร เออ <laughs> ก็ไปกันเลยอ๋อ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อาหารเลย และเมื่อกี้ให้มันไม่ไปฝั่งนู้น มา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  แล้วก็ต้องสั่งเอาทั้งหมดเลยนะทุกคน เอาให้หมดเลย นี่เรียบร้อย แล้ว ผู้หญิงคนนี้เขาชอบกินอะไรอะ รับไปเลยค่ะ ทำท่าดีใจอัตโนมัติ ทำท่าดีใจอัตโนมัติด้วยนะคุณ โอเคคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละผู้ชายกัน <coughs> นี่คนนี้ก็จะทำท่าดีใจอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ ท่าดีใจอัตโนมัติ ของเชเทวะ นี่ท่าอัด ทุกคนค่ะทุกคนลองทำดูนะคะมันจะเป็นท่าดีใจอัตโนมัติเลย อืมนั่นแหละเออ ให้เลย อันสุดท้ายก็ไม่ต้องพูดหรอกว่ามันคืออะไร อาหาร อันนี้ กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป เอาไปเลย แล้วเขาก็ให้เครื่องบินมานะคะ ไปเลย ก็คือคนเราที่นี่คือได้แต่เครื่องบินอะ คนเราที่เนี่ย ได้แต่เครื่องบิน ไม่มีอะไรเลย จบ โอเคไม่ต้องทำเราเล่น เราไปที่ชั้นหนึ่งกันต่อ ไปกันต่อ พักจิบน้ำสักครู่ มันก็เอาใบอันนี้มา โอ้ย <laughs> ก็มาทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วเอาคนเอาของออกให้หมดเลย
ยากันยุงไม่ให้มันนั่ง
เหลี่ยมนะคะ ใครจะทำตามหนูก็ทำได้ อันนี้ตามความสมัครใจนะคะ ทำตามหนูนะ หรือทุกคนทำปวกแบบว่าแบบว่า แบบว่าชินแบบปุ๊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 บเลยเสร็จแล้วก็เออตามนั้นนะคะ แต่หนูต้องใช้ความคิดวิเคราะห์แยกแยะ <coughs> แล้วเราก็ต้องทำให้ขอบทั้ง มุมทั้งสี่ด้านเนี่ย มันออกไปให้หมดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ อ้าบวกมันก็ต้องแบบว่าทุกมุมมันก็ต้องไม่มีปะ มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมนี่ แต่อันเนี้ยเป็นถ้าเกิดว่าดีขอบขอบใช่ไหมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่อันนี้เป็นรูปบวกยังไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม เออ ก็ดูในใบเอา มันเป็นสองอันปะล่ะ อธิบายไม่เข้าใจอ่ะ ใครจะกดตามหนูก็กดตามได้เลยนะคะ หมุนเครื่องระหว่าง <coughs> อยู่ในเครื่องทำภารกิจ มันขอไม่พูดนะฉากนี้ ขอเงียบเลย มันจะเสียงเคี้ยวข้าวกับกินน้ำ <coughs> เอาคุณคะหนูบอกว่าในหน้าที่นี้เกิดก็คือ ถ้ามีเสียงรบกวนหนูขออภัยด้วยนะคะ จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคนเห็นบัตรปะ บัตรอันเนี้ย ที่หนูถือเนี่ยทองทองอ่ะ เราก็ต้องมาหานี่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  แล้วก็แปะเลยแล้วก็กดชึบนี่จะเป็นเครื่องบินที่แบบ ชั้นหนึ่งนะคะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ก็คือเป็นเครื่องบินไม้อันนี้ไม่ได้ว่า แค่บอกจบเนาะ ชึบเครื่องบินชั้นแรก ชั้นที่สอง ชั้นที่สองจะเป็นอันนี้ ชั้นที่สามจะเป็นสีแดงๆอันนี้ชั้นสี่ ชั้นที่สามนี่ แล้วก็ชั้นที่สี่ ทันสมัยสุดๆแห่สมัย ทางนี้ทางนี้ ทุกคนหาทุกคนแล้วก็เอาไว้ไว้ถึงยัง เรามาตรงนี้นะคะทุกคนก็วางเครื่องบินตามหนูได้เลย วางตามหนูนะ วางตามได้เลยนะคะทุกคนตามความสมัครใจเฮ้ ก็ต้องวางตามอยู่แล้วไหม นี่ทุกคนก็เห็นใบม่วงๆหล่นลงมานะคะ เห็นปะเห็นปะ แล้วทุกคนก็ทางนี้เลย มาถามที่พี่แอร์โฮสเตสนะคะรู้ รู้เรื่องทุกอย่าง แล้วก็เอาให้เขาถือ แล้วก็จะได้กล่องของขวัญมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเลย มันก็จะเป็นชุด baby นะคะ นี่ทุกคนเราต้องไปสร้าง baby กันก่อน เรามาสร้าง baby กันดีกว่า โอเค เอาเอาตัวก่อนให้มันตัวเล็กๆ มันก็ผิวขาว หาปากก่อน หาปากแบบนี้ แล้วก็เอาแก้มแบบแดงๆหน่อยเออ แบบนี้ลูกถึงจะเป็นลูกสาว ลูกสาวก็ได้ลูกชายยิ่งดี นะคะ นี่เปลี่ยนไปเลยนี่เป็นลูกผู้หญิงนะคะ <coughs> นี่แล้วก็หาแคมเปอร์ให้น้องใส่วิ่งขาอีสเตอร์ไปเลย ทุกคนก็คือ ในแบรนด์แต่งตัวเด็กก็คือมีชุดน่ารักด้วย ทุกคนเห็นปลาชุดลายหมีน่ารักเวอร์น่ารักน่ารักแบบสุดๆน่ารักแบบสุดๆแต่คือไม่รู้จะน่ารักไปไหนแล้ว เนาะเออไม่รู้จะน่ารักไปไหนแล้ว แล้วก็นี่รองเท้ามีกระต่ายด้วยน่ารักสุดๆ โอเคเราก็ออกกันเลยนะคะ นี่ ยัง อืม แล้วก็เอาเด็กออกมา เอาเด็กมาใส่เสื้อนี่อุ้มน่ารักมากเลยแล้วอุ้มอ่ะ พอกันนั้น เปลี่ยนชุดเลย ใส่รองเท้านี่เป็นไง เป็นยังไง ไม่รู้อ่ะเป็นยังไงอ่ะ โอ้ยเสียงอย่างก้อน นี่คือเสื้อหมีแล้วก็ เอ้ยรองเท้ากระต่ายนะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แหละค่อยกลับมาเอา นี่ว้าวมันหายไปไหนหมดอ๋อแล้วกดเราสามารถกดแล้วมันก็จะค่อยๆหายมาอย่างเงี้ยเนาะเออ เออ ใส่หมวกนะคะและมีแอนิเมชันด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบตอนนี้เครื่องบินกำลังจะขึ้นขอให้ทุกท่านรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย และพร้อมเดินสนุกเดินทางสนุกกับพวกเราเออประมาณนี้เออแล้วก็เราจะพาทุกคนไปดูบัคหมวกฟรีเป็นหมวกเบบีน่ารักน่ารักนะคะตามุตามินะจ๊ะความจริงอะไอ้บัคบัคหมวกเนี่ยมันต้องซื้อแพ็คเสียตังค์แต่ทีนี้มันสามารถทำฟรีๆได้ด้วย แล้วมาร้านนี้ก่อนนี่เดี๋ยวหนูจะวงไว้ให้ทุกร้านเลยนะคะ ทุกร้าน เข้าไปใช่ร้านเลยเหรอ อู้ อู้ <laughs> มีคนเห็นแม่ไหมเมื่อกี้ตรงนี้ค่ะก็สาม ขอใช้น้องคนเดียวตรงนี้ค่ะก็สามารถเปลี่ยนสีตาได้ค่ะเดี๋ยวใช้ตรงนี้แหละ เปลี่ยนตาเป็นสีชมพู เอาคนออกมา จะเสกเวทมนต์ชเวฟนี่ แล้วก็ให้เด็กเบบีถือแล้วไม่แล้วเอาไว้ในกล่องเดี๋ยวเด็กตำ แล้วเด็กถือแล้วตำมือ ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เครื่องบินกำลังจะขึ้นแล้วขอให้ทุกท่านรัด เข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยเราต้องไปที่ออฟฟิศนะคะ นี่ วัดเป็นอย่างก่อน แล้วก็ต้องมาที่ท้ายสุดนะคะ เออ มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเรียบร้อย เอาเด็กออกก่อนแล้วก็เอาตัวฉันนี่แหละออกแล้วไม่มาคุยนะคะเราถืออันนี้นะคะแล้วก็เห็นปึกกระดาษปึกนี้ปะแล้วก็กดมันออกมานะคะแล้วก็เอากระดาษที่เรากดออกมามาถือนี่ทุกคนเห็นบ้านด้านล่างอะ ทำได้เยอะเลยแหละ หมวกอันแรกนะคะ โอเคหนูขอไม่พูดนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการทำหมวกนะคะ น่ารักสุดๆให้เด็กๆนะตอนนั้นโอเค ตอนนี้ระหว่างการทำหมวกนะคะไม่พลาดก็แล้วกัน ดูเอาเองเลย ทำตามก็ทำตามโอเค อืม ไม่มีมารยาทเสียจริง แล้วก็ ทำหมวกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำหมวกไปเรื่อยๆเลยจ้า หมวกอันนี้จะคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันจะเป็นลาย ลายต่างกันอะเออ ประมาณนี้ <coughs> นะคะสำหรับหมวกบัค บัคหมวกฟรี หมวกบัคก็คือ มีแค่นี้